สวัสดีครับ ผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หก นะครับ ในหัวข้อ Computer Tip นะครับ อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของแผงผัง flowchart นะครับ หรือผังงาน flowchart นะครับ ผังงาน flowchart ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะอธิบาย source code นะครับ ถ้าเรามีมี source code ที่เป็นที่มีจำนวนมากๆนะครับ เราจะอธิบายหรือว่าส่ง source code ให้คนอื่นเขาดูนะครับ มันก็จะมีความยากในการมาไล่โค้ดเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราเขียนเป็นแผนผัง flowchart ขึ้นมาเป็นรูปภาพอธิบายนะครับ การที่เราจะดูขบวนการทำงานของ source code เอง ขบวนการทำงานของโปรแกรมเราเอง มันก็จะมีความง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า ตัว flowchart เองนะครับ มันจะแทนด้วยสัญลักษณ์ต่างๆ เช่นนะครับ กรอบรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ลูกศรนะครับ หรืออื่นๆตาม ตามตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวแรกนะครับเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มี มนๆนะครับ เป็นรูป เป็นรูป เขาเรียกอะไรรูป รูปครึ่งวงกลมอ่ะใช่ไหมครับ รูปมนๆตรง ตรงมุมนะครับสี่มุมนี้นะครับ มันก็จะแทนด้วยการเริ่มต้น แล้วก็สิ้นสุดของการทำงานนะครับ ก็คือในการเขียนโปรแกรมเองนะครับ มันจะมี มันต้องมีจุดเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นโปรแกรม แล้วก็จุดสิ้นสุดโปรแกรม เพื่อให้รู้ว่ามันเริ่มต้นนะตรงนี้นะ แล้วก็สิ้นสุดนะตรงตรงนี้นะครับ เราจะได้เข้าใจว่าอ๋อโอเค โปรแกรมจบแล้วนะครับ ก็ดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้ก็แทนด้วยสัญลักษณ์การประ การประมวลผลการทำงานของโปรแกรมนะครับ เช่น เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วโปรแกรมจะประมวลผล เช่นผมบอกว่าให้ A นะครับเท่ากับ B บวก C นะครับ ค่าที่ได้ก็คือเอา A เอา B กับ C บวกกันแล้วเก็บไว้ใน A ใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้ก็คือเป็นการเป็นการประมวลผลแล้วนะครับ ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเขียนคำอธิบายแบบย่อๆนะครับ ใส่เข้าไปในตัวรูปภาพได้นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมตัวนี้ใช้แทนสัญลักษณ์ของการแสดงผลและการรับค่า นะครับของอุปกรณ์นะครับ เช่นเราบอกว่าเราได้ค่า A มาแล้วใช่ไหมครับ เราจะแสดงผลนะครับ แล้วก็แสดงผลผ่านด้านนี้นะครับ แสดงผลทางไหนทางมอนิเตอร์นะครับ เราก็แสดงผลผ่านตัวนี้นะครับ ก็ใช้สัญลักษณ์นี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แล้วก็มีเส้นขีดสองเส้นหนึ่งเส้นนะครับ ขีดไว้ทั้งทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็น อบอกถึงการทำงานย่อยนะครับ ใช้แสดงการทำงานย่อยนะครับ เช่นในโปรแกรมเรามันมีการทำงานย่อย หลายขั้นตอนนะครับ เราอาจจะเขียนฟังก์ชันย่อยไว้นะครับ แล้วก็ให้โปรแกรมมันกระโดดจากฟังก์ชันหลักนะครับ ไปหาฟังก์ชันย่อย แล้วก็ทำงานเสร็จแล้วก็กระโดดกลับมานะครับ เราก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้แทนคำสั่งย่อยนั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมตัวนี้ก็คือแทนการตัดสินใจนะครับ เป็นเงื่อนไขการตัดสินใจ เช่นเราบอกว่าถ้า A นะ มันมากกว่าหรือเท่ากับ B นะครับ ให้มาทำอะไร ใช่ไหมครับ ให้มันทำเงื่อนไขที่หนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่ให้มันทำเงื่อนไขที่สอง อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นการตัดสินใจนะครับ ถ้าตอบจริงนะครับ ให้มันทำเงื่อนไขที่หนึ่ง ถ้าเป็นเท็จก็ทำเงื่อนไขที่สอง เป็นการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ไอ้ตัววงกลมนี้คือจุดเชื่อมต่อนะครับ เวลาเราเราเราอธิบายงานเราด้วย flowchart นะครับ เราก็จะมีลูกศรใช่ไหมครับ แล้วจุดเชื่อมต่อที่จะแยกไปในทิศทางอื่นนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ ไปในไปในทิศทางอื่น หรือว่าไปใน flow งานอื่นนะครับ แล้วก็ตัวลูกศรเองก็คือบอกทิศทางการทำงานนะครับ ว่าตอนนี้เราทำงานหนึ่งขั้นตอนไหนแล้ว เราจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับ ก็จะใช้ลูกศรเป็นตัวบ่งชี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเชื่อมนะครับ เชื่อมหน้าใหม่ ในการเขียน flowchart เองด้วยความที่งานมันมีความซับซ้อนมีความยาก เราอาจจะไม่ได้สามารถเขียนในหน้าเดียวจบ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวบอกว่ามันจะต่อไปหน้าไหน เช่นมันบอกว่าไปหน้าสองนะครับ แล้วก็เขียนไว้อย่างนี้ แล้วก็เขียนอีกตัวหนึ่งรับมันมามาจากหน้าสองนะครับ สองตัวนี้คือที่เดียวกันนะครับ ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะครับ ถ้ามันไปหน้าสามเราก็ระบุเลขสามลงไปนะครับ ว่ามันจะกระโดดไปหน้าสามนะครับ เขียนตัวรับมันอย่างนี้นะครับ มันก็จะไปหน้าที่สามนะครับ โอเคนะครับ จริงๆแล้วตัว flowchart มันมีเยอะนะครับ ผมยกตัวอย่างไม่หมดนะครับ ผม อันนี้คือทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด รูปเลยซ้ำไปนะครับ อย่างตัว ยี่สิบแปด คือการ relay นะครับ relay ก็คือเป็นคำสั่งในการแบบให้โปรแกรมมัน relay ค่า อาจจะให้มันหน่วงเวลาไว้ว่า พอถึงคำสั่งนี้ให้มันหน่วงไว้กี่นาทีกี่วิเพื่อเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรครับ หรือคำสั่งคำสั่ง sort นะครับ sort ก็คือการเรียงระดับข้อมูล คือมันได้ข้อมูลมาแล้วเราจะ sort ข้อมูลมัน เช่นข้อมูลจำนวนเต็มบวกนะครับ มันมีข้อมูลกระจายกระจายกัน เช่นบอกว่า หนึ่ง สี่ แปด เก้า สิบ สมมุติข้อมูลเป็นอย่างนี้มาใช่ไหมครับ เราจะใช้คำสั่ง sort เนี่ยนะครับ เพื่อเรียงข้อมูลใหม่ อาจจะจากเรียงข้อมูลใหม่ก่อน ป้อนเข้าไปก็อาจจะเป็น หนึ่ง สี่ แปด เก้า สิบ นะครับ อย่างนี้นะครับ หรือว่าเราจะเรียงจากมากไปหาน้อยก็อาจจะเป็น สิบ เก้า แปด ใช่ไหมครับ สี่ หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นการเป็นการเรียงข้อมูลก่อนว่าชุดข้อมูลที่เราจะเรียงเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือคำอธิบายนะครับที่ที่ผมไม่ได้อธิบายนะครับเพราะเพราะมันเยอะนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าความหมายแต่ละอันคืออะไร แล้วก็หยุดหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ดูได้นะครับผม โอเคนะครับ ทั้งหมดมันก็มีประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ รูปภาพนะครับ ทีนี้ในการเขียนแผง แผงผังแผงงาน flowchart เองนะครับ หลักๆ มันจะมีอยู่ สาม รูปแบบนะครับในการเขียนนะครับ รูปแบบแรกก็คือการเรียงลำดับ เรียงลำดับก็คือเริ่มต้นใช่ไหมครับ เมื่อเริ่มต้นเสร็จมันก็มา มาขั้นตอนที่หนึ่ง ทำเสร็จก็มาขั้นตอนที่สองแล้วก็จบ หรือว่ามีขั้นตอนอื่น เช่นกระบวนการ ที่หนึ่งเสร็จแล้วมากระบวนการที่สอง มากระบวนการที่สาม กระบวนการที่สี่ กระบวนการที่ห้า แล้วก็จบ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการเรียงลำดับ นะครับ อีกแบบที่สองก็เป็นการมีการแบบมีเงื่อนไขนะครับ ตรวจสอบด้วยเงื่อนไข เช่นบอกว่า ถ้า A นี่มันมากกว่า B นะ เป็นจริงใช่ไหม ให้มันทำกระบวนการที่หนึ่งเสร็จแล้วก็จบอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเท็จ ก็ให้มันทำกระบวนการที่สองแล้วก็จบ อันนี้ก็คือแบบใส่เงื่อนไขเข้าไปให้มันตัดสินใจนะครับ ว่ามันจะเลือก ว่ามันเป็นจริงหรือเท็จนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแบบทำซ้ำ ทำซ้ำก็คือเป็นการวนลูปนะครับ ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จ เช่นบอกว่า ผมให้ A นี่ มากกว่าหรือเท่ากับ B ถ้าเมื่อไหร่ที่ A มันมากกว่าหรือเท่ากับ B นะครับ มันก็จะเป็นจริง ใช่ไหมครับ มันก็ทำกระบวนการที่หนึ่ง แล้วก็วนลูปมา ทำซ้ำไปเรื่อยไปเรื่อยจนกว่า B นะ มันจะไม่มากกว่าและเท่ากับ เออจนกว่า A มันจะไม่มากกว่าหรือเท่ากับ B นะครับ เช่นผมว่า A เท่ากับ สิบ ใช่ไหมครับ B เท่ากับหนึ่ง พอกระบวนการนี้ผมก็บอกว่างั้นให้ ให้ A นี่ เท่ากับ A ลบหนึ่งนะนะครับ ลบเสร็จมันก็เก็บค่าใช่ไหมครับ ตอนแรกมันเท่ากับสิบใช่ไหมครับ พอลูปแรกมันก็จะเหลือเก้า มันก็วนลูปไปเรื่อยๆ วนลูปไปเรื่อยๆ จนครบว่า A มันเท่ากับหนึ่ง หรือ A มันเท่ากับศูนย์ เมื่อ A มันเท่ากับศูนย์เมื่อไหร่เงื่อนไขก็จะเป็นเท็จทันทีใช่ไหมครับ มันก็จะจบกระบวนการ อันนี้คือคือแบบวนลูปนะครับ จริงๆในการเขียน flowchart เนี่ยนะครับ เรา เวลาเราเขียนโปรแกรมจริงๆ หรืออธิบาย ตัว source code หรือกระบวนการทำงานนะครับ เราสามารถใช้ทั้งสามรูปแบบผสมกันได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรูปแบบเดียวเสมอไป เช่น flow งานแรกเราบอกว่าเริ่มต้นการทำงานนะครับ start โอเค start ใช่ไหมครับ เรามาปุ๊บเราให้ทำเงื่อนไขที่หนึ่ง process คำสั่งที่หนึ่งก่อน process คำสั่งที่หนึ่งเสร็จก็ตรวจสอบ ตรวจสอบถ้าเมื่อไหร่มันเป็นเท็จนะครับ ให้มัน ทำคำสั่งที่สองเสร็จนะครับ แล้วก็ให้มันจบใช่ไหมครับ จบการทำงานนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นจริงใช่ไหมครับ ก็ให้มันทำคำสั่งที่ สาม เสร็จแล้วก็ให้มันวนลูปอย่างนี้นะครับ มันมันก็จะเป็นแบบสาม สาม สามรูปแบบนะครับ มาผสมกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแบบผสมนะครับ รูปแบบผสมนะครับ อันนี้ก็เขียนได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราเอาไป apply ดัดแปลงการใช้งานยังไงนะครับ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราอธิบาย flowchart ให้ให้คนอื่นฟังนะนะครับ มันจะอธิบายง่ายกว่า source code เพราะว่า source code มันจะมีความซับซ้อนของงานนะครับ คนที่เขาเขามาฟังเราพูดเขาไม่อยากรู้หรอกว่าใน source code มันเขียนยังไง ใช้คำสั่งในเขียน แต่เขาอยากรู้ว่าหลักการทำงานมันทำงานยังไง แล้วก็ใช้ flowchart เป็นตัวอธิบายได้นะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี เนี่ยหน้านะครับ สวัสดีครับ